ข้อ 3 ครับ ถ้า y เท่ากับ x บวก1ส่วน x ทั้งหมดกำลังสองลบกับ x ลบ1ส่วน x ทั้งหมดกำลังสองแล้ว y คูณกับ y ลบ1คูณ y ลบ2เท่ากับเท่าไหร่ a 0 b 6 c 24 และ d 60ข้อนี้ครับเราต้องหาค่า y ออกมาก่อนนะครับ สังเกตครับว่ามันเป็นกำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบกับทั้งหมดกำลังสองก็จะเป็นผลต่างของกำลังสองนั่นเองครับ ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับ หน้าพจน์หน้าของเราก็คือ x บวก1ส่วน x นะครับพจน์หน้าคือ x บวก1ส่วน x พจน์หลังคือ x ลบ1ส่วน x นะครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับเป็น หน้าบวกหลังครับ ก็เป็น x บวก1ส่วน x บวกด้วย x ลบ1ส่วน x คูณกับหน้าลบหลังครับคือ x บวก1ส่วน x ลบกับ x ลบ1ส่วน x นะครับ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนะครับ จากนั้นครับเราดูในแต่ละวงเล็บครับ1ส่วน x กับลบ1ส่วน x ตัดกันไปครับเหลือ 2x นะครับ ต่อมาครับ อันนี้ x บวก1ส่วน x นะครับลบนะครับลบดังนั้น x ตรงนี้ลบด้วย x หายไปครับ1ส่วน x ลบกับลบ1ส่วน x กลายเป็น1ส่วน x บวก1ส่วน x คือ2ส่วน x นะครับจากนั้นเอามาคูณกันครับ x กับ x ตัดกันไปครับเหลือเป็น2คูณ2ก็คือ4ดังนั้นเราได้ครับว่า y เท่ากับ4นั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้ว่า y เท่ากับ4ครับมาดูโจทย์ถาม y คูณ y ลบ1คูณ y ลบ2ครับก็คือ4คูณ y ลบ1คือ4ลบ1คือ3คูณกับ4ลบ2คือ2 4คูณ3คูณ2ได้24นั่นเองครับตอบข้อ4นะครับ ดังนั้นข้อนี้เราต้องหาค่า y ออกมาก่อนจึงจะรู้ค่าที่โจทย์ถามนะครับค่า y สังเกตว่ามันเป็นกำลังสองลบกำลังสองก็คือผลต่างกำลังสองนั่นเองนะครับก็คิดไปก่อนนะครับอย่าไปกลัวว่าเฮ้ยมันมีตัวแปร x แต่ว่าในตัวเลือกไม่มี x เลยไม่เป็นไรครับมันตัดกันไปเองนะครับ ตัดกันไปอย่างนี้นะครับเราก็ได้ y มาเป็น4เราก็แทนค่าลงไปตอบ24นั่นเองครับ
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ